ใจเกี่ยวกับโรคไตยังไงบ้าง
ก็จากที่ทราบมานะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโคโรนาที่เข้ามา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของโรคไตผู้ป่วยเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เห็นว่าปีนี้ยอดทะลุถึงแปดล้านคนเลยซึ่งถือว่าค่อนข้างวิกฤตแล้วก็เป็นปัญหาเหมือนกัน แล้วก็วันนี้ก็เลยได้มีมีส่วนร่วมในการมาช่วยกันรณรงค์นะครับ
อืม
ในการให้ลดทานเค็มเพื่อลดปัญหาโรคไตครับผม
อืมพี่บูมคิดว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากการกินอย่างเดียวเลยไหมคะโรคไต
ใช่ครับการทานเค็มครับ
อืมแล้วส่วนตัวพี่บูมมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างไม่ให้ไม่ให้แบบว่าเสี่ยงโรคไต
ก็ของบูมหลักๆอยู่แล้วก็คือเราจะไม่ทานอาหารรสจัดไปทานอาหารที่มัน
อืม
ที่มันดิบก็ส่วนใหญ่จะปรุงสุกก่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ทานเค็ม
อืมค่ะแต่ส่วนใหญ่เหมือนคนไทยจะชอบกินอาหารรสจัดเนาะพี่บูมมองว่าคนไทยควรต้องมีการปรับตัวเรื่องอาหารการกินยังไงบ้าง
จริงๆสักวีคหนึ่งมันก็ควรจะมีสักหนึ่งมื้อเนาะ <laughs> เราก็เลี่ยงไม่ได้แต่ว่า ก็คือพยายามลดให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องออกกำลังกายครับ
อืมพี่บูมเคยมีประสบการณ์คนในครอบครัวป่วยเป็นโรคไตไหมคะ
เอ่อยังไม่มีครับจริงๆที่บ้านก็ ไม่ไม่ค่อยติดทานเค็มเท่าไหร่จะออกหวานด้วยซ้ำแต่ว่าช่วงนี้ก็ รู้ว่าโรคภัยอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็พยายามลดลดลงก็แทบจะไม่ปรุงเลยครับ
อืมค่ะแต่อย่างช่วงที่ผ่านมาเหมือนมีกระแสเรื่องแบบสมุนไพรเหมือนเช่นพวกถั่งเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
พี่บูมมองว่าจริงๆมันควรจะเป็นของที่มีประโยชน์ไหมทำไมอยู่ดีมันถึงแบบมาเสี่ยงโรคไตได้
จริงๆผมว่าควรจะ ควรจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ วิจัยหรือว่าอะไรให้ให้ดีก่อนก่อนที่จะนำสรรพคุณมาบอกแล้วก็ยิ่งเป็นอย่างอย่างอย่างบูมอย่างเงี้ย บางทีเราได้รับงานมาเราควรจะศึกษาแล้วควรจะทำความเข้าใจให้ดีก่อนที่เราจะบอกสรรพคุณไปเพื่อไม่ให้เวอร์เกินจริงหรือว่าไม่ให้ผิดตามกฎหมายอย่างที่อย่างที่เห็นกันอยู่อะไรเงี้ยครับก็ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คือต้องต้องดูทางการแพทย์ทางการนี้เลยว่าเขาสรุปออกมาแล้วว่า มันมีผลใช้ได้จริงไหมอะไรไม่จริงอะไรเงี้ยเราในในฐานะนักแสดงก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีเช่นกันก็หลังจากนี้เวลาจะรับงานหรือจะทำอะไรก็ต้องทำการบ้านกันให้เยอะขึ้น
อืม อืมค่ะแต่ส่วนใหญ่เหมือนแบบจะไปเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุซะมากกว่าถ้าสมมติเป็นพี่บูมให้แบบให้ทำความเข้าใจกับผู้สูงอายุหน่อยค่ะว่าแบบว่าควรมีการดูยังไงว่าถั่งเช่ากินได้ไม่ได้ยังไง
ผมว่าหลักๆเลยน่าจะต้องสร้าง ความเข้าใจความรู้ก่อนให้ให้ความรู้อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้พวกสื่อโซเชียลบางทีผู้ใหญ่เขาได้เห็นบางคนอาจจะได้เห็นแล้วไม่ได้ศึกษาให้ดีก็อยากฝากถึงลูกๆหลานๆวัยรุ่นสมัยนี้แล้วกันก็ใครที่มีผู้ใหญ่หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่เขาอยู่คนเดียวหรือว่าเขาต้องการจะซื้อจะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ เป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็ช่วยกันค้นคว้าหาข้อมูลให้เป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวผู้ จำหน่ายเองหรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็อยากให้ซื่อสัตย์กับผู้บริโภคเนาะก็อยากให้นำแต่ข้อมูลความจริงมามามาเสนอไม่นำข้อมูลเท็จหรือว่ามาหลอกลวงผู้บริโภคอะไรเงี้ยครับ
อื อย่างช่วงนี้โควิด
ครับ
พี่บูมมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างคะ
พยายามจะไม่ค่อยไปไหน ก็อยู่บ้านเพื่อเป็นการรักษาระยะห่างนะครับถ้าจำเป็นจะต้องออกจริงก็ใส่แมสใส่ face shield แล้วก็ดูแลทำความสะอาดตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ
โควิดเป็นกระทบกับการทำงานของพี่บูมมากแค่ไหนคะ
ก็กระทบแน่นอนครับ อย่างเรื่อง งานอีเวนต์หลังๆต่างจังหวัดอะไรตอนนี้ก็คือ ก็โดน cancel หมดเลย ก็ต้องก็ต้องมารอดูว่าเดือนหน้าจะเริ่มรับได้ยังแต่ว่าละครก็ยังถ่ายอยู่แต่ว่า ตามกองถ่ายละครก็จะมีมาตรการค่อนข้างเคร่งครัดเลย เวลาซ้อมก็คือใส่แมสใส่ face